วันนี้เราจะมาทำตั๊กแตนด้วยใบมะพร้าวกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตั๊กแตนใบมะพร้าวนะคะ เรามาดูมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ง่ายๆ เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั๊กแตน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพับตั๊กแตนกันนะคะ พับตั๊กแตนจากใบมะพร้าวนะคะ พับตั๊กแตนจากใบมะพร้าวแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็จะมีใบมะพร้าวนะคะ ก้านมะพร้าวแบบนี้ เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดออกประมาณนี้นะคะ ตัดออกไว้ เสร็จก็ยาวประมาณนี้ค่ะ ก็เท่ากับก้านมะพร้าวอะค่ะ เราก็วัดตรงนี้เลยนะคะ เราก็วัดเข้ามา 12 เซนนะคะ วัดเข้ามาตรงนี้ 12 เซน วัดเข้ามาแบบนี้นะคะ 12 เซน 12 เซนนะคะ 12 เซน ตรงนี้นะคะ 12 เซนนะคะ เราก็กรีดออกไป กรีดใบมะพร้าวออกแบบนี้นะคะ ตรงนี้ 12 เซนนะคะ เราก็กรีดใบมะพร้าวเลยค่ะ กรีดใบมะพร้าว แล้วเราก็เหลาออก เหลาใบมะพร้าวออกนะคะ เหลาออกไปเลย เหลาออกไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะให้ตรงเนี้ยกว้างประมาณเซนครึ่งนะคะ เซน นะคะก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ พับเข้ามาเลยค่ะ พับเข้ามา ตรงนี้ยาวประมาณ 9 เซนนะคะ9 เซน จากตรงนี้ถึงตรงนี้9 เซน เราก็หักก้านมะพร้าวเข้ามาเลยค่ะ หักก้านมะพร้าวเข้ามาเลยนะคะ พับเข้ามาแบบนี้ พับเข้ามาให้ได้แบบนี้นะคะ พับก้านมะพร้าวเข้ามาให้ได้แบบนี้ เราก็ พับแบบนี้นะคะ เข้ามาแบบนี้ นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน พับเข้ามาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ม้วนเข้ามานะคะ นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ พับเข้ามาแล้วก็บิด ก็โค้ง เกี่ยวกับปลายมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็ดึงลงมา ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้ นะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ สองข้างด้านนี้เราก็ทำอีกค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะพับขึ้นมา แล้วก็บิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวปลายมะพร้าว แล้วก็ดึงเข้ามา ให้ได้แบบนี้นะคะ เราจะทำ3รอบนะคะแบบนี้1 2แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ โค้งเข้ามาอย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ นี้เราก็พักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน แล้วเราก็มาตัดปีกของตั๊กแตนนะคะ ตัดปีกของตั๊กแตนก่อน ปีกของตั๊กแตนเราจะใช้อยู่กว้างอยู่ที่2 เซนก็ได้นะคะ2 เซนก็ประมาณนี้2 เซนนะคะ2 เซนความยาวอยู่ที่10 เซน10 เซนปีกข้างหนึ่งแล้วเราก็พับครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ขาตั๊กแตนใช้10 เซนนะคะ10 เซนแบบนี้ก็ตัด10 เซนแบบนี้นะคะ เราจะให้ตรงนี้ใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเราต้องผ่าครึ่งเป็นขาตั๊กแตนสองข้างนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดแบบนี้นะคะขาตั๊กแตน แบบนี้นะคะ แบบนี้ ตัดแบบนี้ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งให้ได้ขาตั๊กแตนสองข้างนะคะ เราจะต้องผ่าแบบนี้ ผ่าให้เท่ากันนะคะ ผ่าแบบนี้ค่ะ ผ่าให้ได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ ผ่าให้ได้แบบนี้ แล้วเราก็จะหักขาตั๊กแตนลงมา หักแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็หัก หักแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปที่ปีก เสียบลงไปที่ปีกนะคะ เสียบลงไปที่ปีกตั๊กแตน นะคะ เสียบลงไป แล้วเราก็จะ เจาะ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่ขาตั๊กแตน ใส่แบบนี้นะคะ ใส่ขาแบบนี้ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน เสียบลงไปนะคะ แล้วก็เสียบลงไปที่ปีก แบบนี้ นะคะ ก็จะได้ขาตั๊กแตน นะคะ เราก็จะหักไปข้างหลังนิดนึง เพื่อที่เป็นขาตั๊กแตนนะคะ หักนิดนึง เพื่อให้เป็นขาตั๊กแตน แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ก็หักแบบนี้นะคะ แบบนี้ นะคะ เราก็ได้แล้วขาตั๊กแตน แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำขาหน้าของตั๊กแตน ขาหน้าเราจะใช้อยู่ 4 เซน 8 เซนนะคะ เราจะใช้8 เซน 8 เซน สองข้างแล้วก็ใช้8 เซนแบบนี้ นี่คือ8เซนนะคะ8เซนตัดครึ่ง นี่คือ8เซนนะคะ8เซน หักครึ่งค่ะ หักครึ่งนะคะ หักครึ่ง หักครึ่งแบบนี้ หักครึ่งให้ได้แบบนี้นะคะ หักครึ่งให้ได้4เซน แล้วเราก็มาเสียบใส่ขาตั๊กแตน นะคะเราก็เสียบขา เสียบลงไปที่ขาหน้านี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เสียบไปนี้เลยแล้วก็หัก ข้างหน้าแบบนี้นะคะ หักขาหน้าตั๊กแตน ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน เสียบลงไปเลย แล้วก็หักขาหน้านะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะขาตั๊กแตน ก็จะได้แล้วตั๊กแตนของเรา นะคะ แบบนี้เลย ตั๊กแตนก้านมะพร้าวของเราก็เสร็จ